สวัสดีพวกคุณทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กันกับอีกเช่นเคยกับการแกะมาอวดนะครับ หรือรีวิวยังไงก็ได้นะครับสำหรับแผ่น Wagakki Band Daishinnenkai ปี สองพันสิบเจ็ด นะครับ ทั้ง สาม แบบแล้วก็มีแบบ ตัวใหญ่อีกตัวหนึ่งนะครับอ่ะ เดี๋ยวเราจะมารีวิวทีละตัวกันนะครับ ว่าตัวนี้ตัวไหนเป็นยังไงนะครับอ่ะ ตัวนี้เป็น Blu-ray ทั้งหมดนะครับอ่ะ แบบนี้นะครับเป็นตัว First Place Limited Edition นะครับ Type A อ่ะพูดอย่างนี้น่าจะเข้าใจกันง่ายกว่านะครับ อ่ะเป็นแบบนี้ Type A จะมี Blu-ray สองแผ่นนะครับ มี อ่า Blu-ray แรกเป็นบันทึกคอนเสิร์ต นะครับ แล้วก็มี เพลงอาคาสึกิโนอิโตะแบบ Focus Camera นะครับ แล้วก็ Blu-ray สองเป็นเบื้องหลังหรือ Making of นั่นเองนะครับ แล้วก็เป็นตัว สอง ซี ดี มั้งนะ ถ้าจำไม่ผิดนะครับ ก็ ตัวกล่องจะแค่จะเหมือนกับตั้งแต่ตัว สองพันสิบเก้า เลยนะครับ เป็น disc อ่าเป็นกล่องใส่ แล้วก็ photobook เล่มเล็ก แล้วก็ disc case นะครับอ่ะ ดู photobook กันคร่าวๆนะครับ เป็นแบบนี้นะครับ อ่ะประมาณนี้ คอนเสิร์ตของปีนี้จำได้ว่ามันมีสองวันเกือบทุกปีนะครับ แต่ว่าปีนี้พิเศษหน่อยมีบันทึกส่วนหนึ่งของวันที่สองมาด้วยนะครับอ่ะ ตัวนี้เปิดออกมาจะเป็นเหมือนกันนะครับอ่ะ เป็นสอง Blu-ray อ๋อเป็นสอง Blu-ray เลยไม่มีซีดี นะครับ เข้าใจผิดหรือนะขอดูแป๊บหนึ่ง ไม่ได้เอาออกมาดูนานนะครับ อ๋อใช่ มีเป็นเอ่อสอง Blu-ray นั่นแหละถูกแล้ว นะเป็นแบบนี้นะครับ Blu-ray หนึ่ง Blu-ray สอง อันนี้ Blu-ray แผ่นแรก Blu-ray แผ่นสองจะเหมือนกันนะครับ หน้าปกของมัน ด้านหลัง disc case ถ้ากางใหญ่ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ อ่ะ แล้วก็ ในตัวนี้ก็จะมี เหมือนเดิมนะครับ ทั้งโค้ดทั้งการแนะนำ แบบนี้นะครับอ่ะ แล้วก็จะมีเอ่อ trading card หรือการ์ดสุ่มมาให้ด้วยนะครับ เดี๋ยวผมเอาให้ดูสักครู่ขอเก็บก่อน Type A จะเป็นแบบนี้ ถ้าจะถ้าจะไม่ผิดนะ ไม่แน่ใจว่า Type A หรือ B นะครับ อ่ะ อันนี้ แล้วก็การ์ดสุ่ม ขอเปิดแฟ้มเทพของผมก่อน จะเป็น อ่ะ ผมเปิดได้ใบนี้ได้เบนินะครับ ครบทุกปีเลยนี่นางาวะเบนินะครับ เล่นชามิเซน จริงๆมันมีอีกหลายตัวเลยนะ เท่าที่ผมจำได้ เอ่อ ขอดูสักครู่นะครับ อ่ะ แล้วก็เป็นตัวนี้นะครับของ โคโรนะนะครับ เล่นกองไทโกะนั่นเองนะครับ อ่ะ แล้วก็สามไทที่ผมซื้อเนี่ย ซื้อทันช่วง ไม่ใช่ ไม่เรียกว่าซื้อทันหรอก เรียกว่าโชคดีได้ของที่ยังอยู่ในสต็อกนะครับ ก็เลยยังมีการ์ดแถมอยู่ ส่วนอีกใบหนึ่งจะเป็น การ์ด นี้ อ่ะ การ์ดนี้นะครับ การ์ดรวมสมาชิกนั่นเอง คือของถ้าอยู่ค่าย เอ แวค จะมีประมาณ สิบ สิบ ใบหรือ เก้า ใบนี่แหละสำหรับแต่ละ ปีนะครับ อ่ะ ถัดมาจะเป็น Type B นะครับ Type B จะเป็น หนึ่ง Blu-ray สอง ซี ดี นะครับ อาจจะไม่มี เอ่อ making of นะครับ แต่ว่า จะ เอ่อ ส่วน Blu-ray จะมีเนื้อหาเหมือนกับตัว Type A ทุกอย่างนะครับสำหรับ Type B อ่า เป็นแบบนี้ ตรงนี้ผมไม่ขอแกะแล้วนะ กลัวมันหัก อ่ะ ปก Blu-ray เป็นแบบนี้ แล้วก็เหมือนเดิมนะครับ มี ตัวแนะนำ อันนี้คงไม่ต้องเอาให้ดูแล้ว ด้านหลังจะเป็นแบบนี้นะครับ มันจะต่างกันออกไปหน่อย ผมรู้สึกว่า สองพันสิบเจ็ด เนี่ย น่าจะขายดีน่าดูอะ ช่วงนั้นน่าจะเป็นช่วงพีคของทางวงเลยนะครับ ว่าทำออกมาตั้งสามไทป์เนี่ย ตัว ปีอื่นไม่มี ไม่มีเยอะขนาดนี้นะครับ โฟโต้บุ๊ก ผมไม่แน่ใจว่าเหมือนกันหรือเปล่านะ อาจจะต่างกันอยู่ก็ได้นะครับ ผมไม่ได้เอามาเปิดละเอียดขนาดนั้น อุ๊ปส์ ตัวสุดท้าย เป็น Type C นะครับ อันนี้มั่นใจว่า Type C แน่นอน เป็นตัวบูเลแผ่นเดียวนะครับ อ่ะ เหมือนกันเลยนะครับ อันนี้จะเป็นกลางใหญ่ อันนี้จะเป็นตัวที่เล็กที่สุด กระทัดรัดสุดๆนะครับ ราคาไม่ห่างกันมากนะ เท่าที่ผมจำได้ อ่ะ ผมว่าโฟโต้บุ๊กน่าจะเหมือนกันนะ คุ้นๆแหละ อ่ะ น่าจะเหมือนกันนะครับ อ่า ดิสเคสจะเป็นแบบนี้นะ นี่เป็นอันนี้แนะนำเป็นแผ่นเดียวเลย แต่ยังไงก็ตามผมก็ยังเชียร์ให้ซื้อแบบ Type A นะครับ Type A ผสม B อ่ะ ถ้าใครมีแบบสามารถยัง ถ้ายังสามารถหาซื้อได้นะครับ ถ้าเกิดเงินเหลือกันจริงนะ แต่ถ้าจะเอาให้คุ้มก็ Type A ครับ เพราะว่าได้เบื้องหลังการแสดงด้วยที่หาดูที่ไหนไม่ได้แล้วนะ อ่ะ อุ๊ย โฟโต้บุ๊กติด โอเค ผมชอบความแบบสินค้าของญี่ปุ่นก็ตรงนี้แหละ มันทำแพ็กเกจดีมากเลยนะครับ อ่ะ อันนี้เป็นตัวใหญ่สุดนะครับ เป็นแบบทุกปีเป็นจะมีเขาเรียกว่าอะไรนะ ชุดแบบนี้จะมีแปดดิสทุกครั้งนะครับ ก็น่าจะแบ่งๆถัวเฉลี่ยกันไปนะ จำไม่ค่อยได้ละ อ่ะ ในนี้จะมีไลฟ์พิเศษด้วยชุดหนึ่งมั้งครับ ผมจำไม่ได้ อ่ะ อันนี้ไม่ได้เป็นไม่ใช่มือหนึ่งนะครับ ซื้อเป็นมือสองมา แผ่นจะเป็นประมาณนี้นะครับ ไม่มีการ์ดแถมนะครับ แปลกใจอยู่เหมือนกันทำไมถึงไม่มี <laughs> ตัวนี้เป็น photobook แบบเล่มใหญ่ ใหญ่แบบใหญ่มากนะครับ อ่ะ ด้านหน้าด้านหลัง อ๋อ ไม่เชิง ไม่เชิง photobook น่าจะเรียกว่าบทสัมภาษณ์มากกว่านะครับ ถ้าให้เดาก็ทางช่วงนั้นน่าจะแบบเป็นช่วง peak จริงๆนั่นแหละ เพราะว่าเลยมาถึงแบบ สองพันสิบเจ็ด ช่วง สองพันสิบแปด ช่วงที่อัลบั้มโอโตโนเอะออก ก็ขายดีสุดๆนะครับ หาซื้อแทบไม่ทันกันเลยทีเดียว อ่ะ photobook เป็นแบบนี้ เดี๋ยวผมขอเก็บไอ้โค้ดนี่ก่อน มันหมดอายุแล้วแหละ <laughs> ช่างมัน เห็นไหม ไม่เป็นไร ยังไงพวกคุณก็ไม่รู้หรอกว่าเอาไปใส่ที่ไหน ฮ่าฮ่า อึ๊บ จริงๆสินค้าของปีนี้มันจะมาคู่ๆกับอัลบั้มชิคิไซนะครับ เป็นอัลบั้มที่สาม ถ้าจำไม่ผิดนะ อ่ะ ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ สำหรับวิดีโอนี้ไว้เจอกัน บ๊ายบาย